รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ
ปนัดดา
ปนัดดากำลังสอง
กำลังสอง
รายการที่จะนำเรื่องราวสาระน่ารู้และเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงแรกของเราค่ะ ช่วง In Trend ค่ะ
ช่วง In Trend
แต่รู้สึกว่าคุณพี่ปนัดดาของดิฉันเนี่ยนะคะ จะเป็นคนหนึ่งที่มักจะมีอะไร
ค่ะ
in trend in trend
ใช่แล้วเอ๊ะคุณน้องปนัดดาเคยได้นามบัตรของคุณพี่ปนัดดายังคะ
มาแนะนำ ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมคะ อย่างนั้นเราขออนุญาตให้นามบัตรกับด็อกเตอร์ว่าที่ด็อกเตอร์หมาดๆนี้นะคะขออนุญาตค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ
เอ้อค่ะ
ย อันนี้สามารถไปรูดสินค้าได้ไหมคะ
โอ้โหต่อต่อไปอาจจะได้นะคะ แต่ตอนนี้
อ๋อ
ต้องเอาบัตรอื่นไปก่อนนะคะเออแต่ว่าวันนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณพี่ปนัดดาจะมีเรื่องเกี่ยวกับนามบัตรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของนามบัตรเลยนะคะ สามารถที่จะโหลดประวัติอะไรต่างๆ
อืม
เอามาให้กับคนที่รับเนี่ยสามารถไปดูประวัติเราได้เลย
อ๋อเออดีน่าสนใจนะคะคือ
อืมค่ะ น่าสนใจไหมคะ
คือแทนที่จะได้แค่นามบัตรไป มีหลายต่อหลายครั้งที่เรามักจะลืมค่ะลืมว่าหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ ใช
นามบัตรได้มายังไง
่
แต่คราวนี้ไม่พลาดแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วอยากเห็นยัง
อยากเห็นค่ะ
เอามา
ค่ะ
ลองดูนะเรียนเชิญคุณน้องเลขาค่ะ
อ่ะอ่ะมามา โอ้โอ้โห
อืม
ชุด โอ้โห ชุด
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เขามารอเบรกสามใช่ไหมคะ
โอ้โห อ่าอ่า
อืมชุดสวยงามนะคะ
อันนี้แหวกแหวกว่ายหมู่มวลบุปชาติ
<laughs>
อือหื
อาจารย์ขอดมขอชมขอชมขอชมนิดนึงค่ะอ่ะเปิดค่ะ
อ
นี่ค่ะ นวัตกรรมใหม่ของตัวนามบัตรนะคะ
ค่ะ อ๋อโอ้ยรูปรูปร่างหน้าตาเป็นก็ขนาดเท่ากับนามบัตรทั่วๆไปนะคะเอ๊ะแล้วมีแถบๆอะไรก็ไม่ทราบ
ใช่ นั่นนะคะ แถบด้านล่างเนี่ยจะเป็นแถบที่เป็น ยู เอส บี ค่ะ เราสามารถพับเอาแถบนี้นะคะ
อ๋อ
เสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์ สามารถโหลดประวัติต่างๆ อะไรที่เราอยากจะเก็บ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ เวลางานแต่งงานเนี่ยเราไปงานแต่งงานแล้วบางทีเราอยากได้ภาพก่อนกลับบ้านเราก็เอาตัวนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
สามารถโหลดข้อมูลเราก็แจกให้กับคนที่มาร่วมในงานของเราได้เลย
โอ้เจ๋งเออ
สนใจหรือยังคะ นะใกล้แล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยอุ๊ยแต่ราคาจะแพงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเนี่ย
ถ้าตอนนี้ก็อาจจะมีราคาสูงนิดนึงนะคะแต่ต่อไปในอนาคตถ้ามีคนใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะราคาอาจจะถูกลงนะคะ
ค่ะ บุ๋มว่าอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกับหลาย ๆ ที่นะคะที่เป็นเอ่อเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทนะคะโดยเฉพาะธุร่กิจ
ค่ะ ใช
เอส เอ็ม อี ค่ะเพราะว่าการที่คุณให้นามบัตรและคุณสามารถให้โหลดข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่คุณขายอยู่ได้หรือว่าธุรกิจที่คุณมีอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะให้ความสนใจและก็พกพาได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเยี่ยมเนอะค่ะ
ดีมากเลย ได้เลยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรามานำเสนอกันในช่วงหน้ามีอะไรเอ่ย
ค่ะ ในช่วงหน้าก็จะมีคุณหมอนะคะ มาพูดเกี่ยวกับเซลลูไลท์
อ๋อ อุ๊ยตาย
อยากเป็นไหมเนี่ย
ผอมขนาดไหนก็มีเซลลูไลท์ได้ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
มวนทวนป่าใบเขียว
ป่าใบเขียว
ช่วง Health and Beauty
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปนัดดากำลังสองนะคะ ในช่วง Health and Beauty ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและก็ความงามจากโรงพยาบาลพญาไทค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ แพทย์หญิงนลินีเมธาจิตติพันธ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ และน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวย
ะ
ค่ะ
ขึ้นกันทุกวันทุกวัน
สวัสดีค่ะ อืม
มาพบกับคุณหมอนลินีทั้งทีนะคะ
ค่ะ
ต้องถามเรื่องผิวพรรณแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาของสาวๆแทบทุกคนบนโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณเกี่ยวกับเซลลู
อ๋อ เซลลูไลท์
อืมไหล
อืมพวกเซลลูเนี่ยคือมันมีคำถามมากแล้วก็กลุ้มใจมากคุณพี่ปนัดดาทั้งสอง
<chuckles>
ค่ะ
อยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะเกี่ยวกับว่าเซลลูไลท์เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นมาเออ
ทำไมมันถึงมาอยู่บนตัวเราได้
อืม
ค่ะ
นะคะ
เซลลูไลท์เนี่ยก็คือเป็นลักษณะผิวหนังที่ไม่เรียบลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนเหมือนเปลือกส้ม
ค่ะ คล้ายๆยางมะตอย
ค่ะ
ลักษณะ
เหรอคะ
ใช่อ๋อ
<laughs>
<laughs> ก็จะเป็นลักษณะขรุขระจริงๆเขาจะอธิบายลักษณะว่าเหมือนเปลือกส้มที่มันมีรอยบุ๋มลงไปเป็นระยะระยะพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มักจะเกิดบริเวณต้นแขนต้นขาหน้าท้องแล้วก็สะโพก
โอ้ แทบจะทั้งตัวนะคะ ฟังฟังดู
ค่ะสามารถเกิดขึ้นได้ส่วนสาเหตุว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าเนื้อเยื่อไขมันบริเวณต่างๆที่บอกมาเนี่ยต้นแขนต้นขาสะโพกเนี่ยมันจะมีตัวโครงร่างตะข่ายเป็น
ค่ะ
ค่ะ
โครงร่างสามมิติอยู่เพื่อให้มันเนื้อเยื่อไขมันมันคงตัวอยู่ได้
ต้องใส่แว่นดูไหมคะถึงจะเห็นสาม
ค่ะ จริงๆก็ใช่
สามมิตินะคะ นาน
จ้ะ
ค่ะ
<laughs> จัดไป <chuckles>
ซึ่งตัวโครงร่างตะข่ายเนี่ยค่ะปกติตอนเด็กๆก็สามารถยืดหยุ่นได้ดีแต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยโครงร่างตะข่ายเริ่มไม่ค่อยยืดหยุ่นละบวกกับเริ่มมีการสะสมของไขมันไม่ว่าจะจากการกินมากเกินไปไม่ออกกำลังกายพวกนี้ไขมันที่แทรกอยู่ในโครงร่างตะข่ายเหล่านี้ค่ะแล้วก็โครงร่างตะข่ายไม่ยืดหยุ่นตามมันก็ปลิ้นออกมาตามตามโครงร่างตะข่ายเหล่านี้
ค่ะ
อืม
ก็ทำให้เราเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นเหมือนลักษณะเป็นเปลือกส้ม
อืม
อ
ได้
อ๋อ
ค่ะ
ืม
ผลเสียล่ะคะอ่าฮะ
อ๋อค่ะ ผลเสียหลักๆแล้วจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องความมั่นใจเพราะว่าเซลลูไลท์เนี่ยมักจะเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเพราะมีอิทธิพลเรื่องฮอร์โมนเพศมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นก็สาวๆถ้าเกิดมีเซลลูไลท์ก็อาจจะไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุดไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจมากกว่า
ค่ะ อืม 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 อืม
ค่ะ คุณหมอคะ อยากจะรู้ว่าเซลลูไลท์เนี่ยจำเป็นต้องเกิดกับคนอ้วนมากกว่าคนผอมไหม
ไม่จำเป็นค่ะอย่างที่บอกคือคนผอมๆไขมันในเลือดต่ำก็อาจจะมีเซลลูไลท์ได้
อืม
เพราะว่าอิทธิพลอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่นหนึ่งอันนี้พูดไปแล้วก็คือเรื่องฮอร์โมนเพศเพศหญิงก็จะมีโอกาสเกิดมากกว่าเพศชาย
ค่ะ
อืม
อืม
สองก็คือพันธุกรรมก็เป็นได้สามคือปัจจัยข้างนอกอย่างเช่นการใช้ฮอร์โมนเสริมต่างๆ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าคำถามจะเป็นคำถามจากทางบ้านมาเลยค่ะโดยตรงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คะเอ่อจากคุณนิดสุพรรณบุรีนะคะบอกว่า หนูมีคำเอ่อปัญหาเกี่ยวกับเซลลูไลท์มากเลยทั้งๆที่ไม่ใช่คนอ้วนนะคะจะทำอย่างไรให้ผิวเปลือกส้มเนี่ยบริเวณต้นขาแล้วก็สะโพกเนี่ยที่มันมีเยอะๆมากๆเนี่ยมันหายไปเพราะว่าไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นเลย
อืม
ค่ะ
อืม
สำหรับการดูแลเรื่องเซลลูไลท์อ่าก็มีได้หลายแบบ อันดับแรกเลยเบื้องต้น อันนี้อาจจะเป็นการรักษาแบบชั่วคราวก็คือการนวดเพราะว่าอย่างที่บอกเซลลูไลท์ส่วนหนึ่งการทำอ่าการที่ลักษณะมันดูแย่ลงเพราะมันมีการบวมน้ำ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นการนวดเนี่ยมันทำให้การไหลเวียนของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองดีขึ้น การรักษา step ต่อไปก็อาจจะเป็นการใช้คลื่นหรือว่าการใช้ก๊าซต่างๆทำให้เซลลูไลท์ตรงนี้สลายลงไป ก็อย่างเช่นการฉีดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
เจ็บมากเจ็บ
เจ็บมาก
เจ็บมากทำให้เซลล์ไขมันมัน
มากแล้วเจ็บจริงๆ
เหรอคะ เคยฉีดแล้วเนาะ
สลาย
เคยฉีดแล้ว
เออ
ค่ะ
กัดกัดกัดผ้าที่เขาปูไว้อะ
<laughs> ค่ะ อือๆอืม
เกือบขาดอะ แล้วก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลัว
เออ ๆ
ค่ะ
กลัวมันจี๊ดมากเลยค่ะคุณ
ค่ะ
ๆค่ะ
หมอ
มันมีอีกวิธี
แต่ว่า
แต่ถามว่าช่วยได้ไหมมันช่วยได้อันเนี้ย
หนึ่งนะ
ใช่
อืม
ยอมรับว่ามันช่วยได้
ไอไอครีมที่ตามท้องตลาดคุณหมอที่
อืม
อาค่ะ
ทาไปแล้วแล้วเรารู้สึกเหมือนเราลงกระทะทองแดงอะที่มันจะร้อน
อืม
อ๋อที่
มาก
ค่ะ
ผสมพริกเอยอะไรแคปซิ
ใช่ใช่ใช่
อือ ๆ ๆ ๆ
คัมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ประสบการณ์ตรงส่วนตัวซุปทาเสร็จแล้วเนี่ยพอทาไปปุ๊บสักพักหนึ่งห้านาทีผ่านไป
อ่า อ่า
ค่ะ
ต้องเหมือนคล้ายๆผู้หญิงขึ้นขาหยั่งอะค่ะ เอาเจาะพัดลมเอาไว้เพราะมันร้อนมากมันแสบมาก
ก็
อืม
ของพี่เนี่ยค่ะคือพอทาปุ๊บคือทาช่วงไหนรู้เลยค่ะมันแดงขึ้นเป็นปื้นอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
ว้าย
คือบุ๋มแพ้จัดมากอ่ะ
อืม
อ่า
ใช่คือพวกครีมเหล่านี้น่ะค่ะอ่าจริงๆแล้วตัวครีมมันไม่สามารถซึมลงไปถึงเนื้อเยื่อไขมันได้โดยตรงไปสลายได้โดยตรง
อือ ๆ
แต่ว่าหลัก
ค่ะ
อืม
การก็น่าจะเกิดจากที่ว่าครีมพวกนี้กระตุ้นให้เกิดความร้อน พอมีเลือดมาไหลเวียนดีขึ้นทำให้การไหลเวียนของน้ำน้ำเหลืองดีขึ้น
อืม
ก็ทำให้เซลล์มันยุบบวมลง
อืม
ก็อย่างที่บอกคือมันก็พอช่วยได้
ดังดังนั้นดังนั้นที่เขา
อือฮึ
ชั่วคราว
ที่เขาขายกันในท้องตลาดแล้วบอกว่าครีมจะซึมไปสลายไขมันใต้ชั้นผิว
อ๋อเป็นไปไม่ได้
อื
เป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ม ค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เซลลูไลท์ส่วนไหนที่สลายได้ยากที่สุดคะคุณหมอ
ค่ะ อันนี้
อยู่ตรงไหน?อืม
จริงๆ โดยทั่วๆไปก็ก็ยากทุกส่วนใช่
ยากทุกจุดอืม
แต่ว่าถ้าถ้าจะถามว่ารักษายากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเซลลูไลท์ส่วนที่มันหนาๆ
ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
อ่าสะโพกหรือว่าต้นขา
อืม
เพราะว่าการรักษาเนี่ยอ่าก็ทำได้ยากคือการฉีดฉีดก๊าซลงไปหรือเป็นการดูดไขมันเนี่ยก็ต้องก็ต้องใช้หัตถการที่มันค่อนข้างรุนแรง
อือฮึ ค่ะ อือๆ อ
อืม
ก็จะรักืษายากกว่า
ม อืออือฮึ
ค่ะโอ้ของของผมนี่เคยไปตรวจเซลลูไลท์ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกเออคุณบุ๋มดีนะคะไม่ค่อยมีเซลลูไลท์แล้วก็บอกเหรอมีแต่ไขมันแข็ง
ค่ะ อ๋อ มันแข็งไปแล้วนะคะ
คือจริงๆไงไขมันแข็งมันจะรักษายากกว่าไหมพี่บุ๋ม ยากกว่าไหม
ยากมันลงยากกว่าอย่างเซลลูไลท์ยังนวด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 พอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกอะไรอย่างเงี้ยเออยังจะ
อืม เออ
ค่ะ
พอช่วยได้แต่ไขมันแข็งมันต้องลดอย่างอื่นอย่างเดียวไง
ๆ อืม เออ ๆ ๆ ๆ
ถ้าเป็นลักษณะนั้นก็คืออาจจะต้องใช้วิธีดูดไขมันร่วมด้วยไม่ว่า
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆสำหรับเซลลูไลท์เองเนี่ยการดูดไขมันก็จะเป็นวิธีที่ได้ผลมากที่สุดค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
สามารถใช้ตัวท่อเนี่ยเข้าไปดูดไขมันได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราเราจะมีวิธีป้องกันไหมคะป้องกันไม่ให้เซลลูไลท์มันเกิด
ไอ้ชะ
อือฮึ
กับร่างกายอันงดงามของของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะเอ่อเนื่องจากว่าหลักหลักๆของเซลลูไลท์มันคือเนื้อเยื่อไขมัน เพราะฉะนั้นก็การดูแลไม่ให้เกิดเซลลูไลท์ก็ต้องพยายามคุมอาหาร
ค่ะ
พยายามอย่าทานอาหารที่ไขมัน
อืม
โอ้ตายยาก
สูงๆแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้ไขมันมันสะสมมากเกินไป
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
อืม
สำหรับการนวดก็คือช่วยได้นะคะ
ค่ะ
แต่ก็คือเราต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกิน ไม่ให้มีไข่มันเยอะจนเกินไป
ใช
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะอ่ะมาถึงคำถามบ้างแล้วค่ะคุณพี่กุ้งปนัดดาและพี่บุ๋มปนัดดานะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
คำถามที่เราจะต้องแจกของ
ของอือ
อืม
เออนะคะคำถามในวันนี้เราจะถามว่ารูปร่างของเซลลูไลท์มีลักษณะเหมือนเปลือกอะไร
ฮึ
อืม
เออข้อหนึ่งเปลือกส้มข้อสองเปลือกทุเรียน
อื้อฮือทุเรียนนี่
ทุเรียนแน่นอน
<laughs> พี่ไม่กล้าเข้าใกล้น้องจุ๊บเลยนะเนี่ย
นะคะมีสองคำตอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เลือกเข้ามาค่ะ
อ่ะ แล้วจะได้อะไรเอ่ย
และวันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่นะคะก็มอบ Extra Slimming Body Serum นะคะช่วยกระชับสัดส่วนนะคะให้กับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาเพียงตอบคำถามง่ายๆที่เมื่อสักครู่น้องจุ๊บถามไป
ค่ะ เซลลูไลท์มีลักษณะเหมือนเปลือกอะไรข้อหนึ่งเปลือกส้มข้อสองเปลือกทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียน
นี
แน่นอนทุเรียน
ชอบกิน
่
<laughs> ถ้าอย่างนั้นสำหรับ ห้า ท่านที่ตอบกันเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับผลิตภัณฑ์กันไปเลยนะคะ ก็เป็นขนาดจริงค่ะ เพื่อให้ได้ใช้ทั้งงานทั้งตัวไปกระตุ้นกระชับสัดส่วนกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าติดใจแน่นอน เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกัน เดี๋ยวดิฉันจะต้องตามคุณหมอไปที่ศรีราชาไปให้ดูแลผิวตัวและผิวหน้า
ค่ะ แน่
<laughs> ขอบคุณมากๆสำหรับแพทย์หญิงณลินีเมธาจิติพันธ์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาและดร.จุภัทราขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละในช่วงหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่เป็นเส้นเลือดขอดมาฝากกันค่ะ
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย บริษัท UCI คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ช่วง Trick and Tips
ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสาวๆอยากจะรู้กันมากเลยค่ะคุณน้องปนัดดา
ค่ะ
ว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยเรามีวิธีการดูแลยังไงนะคะ
อืมจำเป็นอย่างมากเลยละค่ะ
อืม ค่ะ
จากช่วงที่แล้ว
ว่าทำไมคะเนี่ย
เอ่อ อ้าว ก็เนี่ยแหละค่ะ ต่อให้โพสต์ขนาดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บุ๋มก็ไม่กลัวแล้วนะคะ ที่จะมีเส้นเลือดขอด
ค่ะ อ๋อคุณพี่ต้องนั่งไว้ก่อนนะคะคุณพี่กลัวค่ะเอาไม่จำเป็นเหรอคะ
อืม ไม่จำเป็นค่ะ คุณพี่ปนัดดาค่ะ ต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องกลัวอีกต่อไปว่าจะยืนมากลุกได้เลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ลุกได้เลย เอาเลยค่ะ
เรามีตัวช่วยตัวช่วย่ที่ปกปกป้องเส้นเลือดขอดนั่นเองนะคะ
เราใส่แล้วใช
จะปกป้องได้อย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับการดูแลเส้นเลือดขอด ปัญหานี้สาวๆกลัวกันมากเลยล่ะค่ะ เพราะใครๆก็อยากจะนุ่งกระโปรงหรือกางเกงโชว์ขาสวยๆกันจริงไหมคะ เส้นเลือดขอดเกิดจากการที่ผนังของหลอดเลือดดำโป่งพองขึ้น เนื่องจากเลือดส่วนปลายขาไม่สามารถไหลเวียนกลับเข้าสู่ระบบการสูบฉีดของหัวใจได้รวดเร็วตามปกติ เลือดจึงคั่งอยู่ในหลอดเลือด มองด้วยตาเปล่าอาจเห็นหลอดเลือดสีม่วงคล้ำ ขดหรือขมวดกันเป็นเกลียว เมื่อใช้นิ้วคลำก็จะพบรอยนูนชัดเจน บางครั้งอาจมีอาการปวดเท้าหรือเท้าบวม มักปวดมากขึ้นเมื่อต้องยืนหรือนั่งเป็นเวลานาน อาจมีอาการเป็นตะคริวในตอนกลางคืน หรือถ้าเป็นมากๆ อาจจะมีอาการอักเสบและก็เส้นเลือดแตกได้ค่ะ มักพบมากในผู้หญิงที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย สาเหตุของการเกิดเส้นเลือดขอด กรรมพันธุ์ ความอ้วน หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ คนทำงานที่ต้องยืนหรือเดินนานๆ ผู้หญิงจะมีโอกาสเกิดมากกว่าผู้ชายค่ะ ตำแหน่งที่พบคือบริเวณระหว่างตะตุ่มขึ้นไปจนถึงสะโพก ถ้าไม่ได้รับการรักษาจะเป็นมากขึ้น และมีอาการปวดหน่วงหรือปวดเมื่อยในบริเวณนั้น พบในหญิงมากกว่าชายประมาณ สาม เท่าค่ะ วิธีการรักษาจากปลายเหตุ ปัจจุบันเราสามารถใช้เลเซอร์รักษาเส้นเลือดขอดได้แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าเส้นเลือดขอดนั้นต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สาม มิลลิเมตร การรักษาทำได้ด้วยการฉายแสงเลเซอร์ไปยังผิวหนังบริเวณที่มีปัญหา หลังการรักษาจะไม่ทิ้งแผลเป็นใดๆไว้ทั้งสิ้น การรักษาที่ต้นเหตุ สามารถแก้ไขได้ด้วยการไม่ยืนนานๆ ควรสวมถุงน่องหรือเลกกิ้งสำหรับผู้มีปัญหาเส้นเลือดขอดโดยเฉพาะ เพราะจะทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการเมื่อยล้าจากการยืนเดินหรือนั่งเป็นเวลานานๆค่ะ สาวหกอาชีพกับเส้นเลือดขอด คุณครู นางพยาบาล แอร์โฮสเตส พนักงานขายในห้างสรรพสินค้าหรือพนักงานต้อนรับ พนักงานเก็บค่าโดยสารรถประจำทาง สาวออฟฟิศ จริงๆ แล้วปัญหาเส้นเลือดขอดสามารถป้องกันได้ง่ายๆ คือไม่สวมเสื้อผ้าที่คับเกินไป โดยเฉพาะบริเวณเอวและต้นขา เนื่องจากจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก หลีกเลี่ยงการยืนนานๆ หรือนั่งนานๆ ควรพักเท้าด้วยการนั่งหรือนอนยกเท้าสูงคราวละ สิบห้า นาที หรือการพักเท้าบนม้านั่ง ในกรณีที่เริ่มเห็นอาการเส้นเลือดขอดขึ้นตามขาบ้างแล้ว การป้องกันสามารถทำได้โดยการใส่ถุงน่อง หรือเลกกิ้งแบบกระชับ ก็อาจช่วยให้อาการไม่เป็นไปมากกว่าที่เป็นอยู่ หรือทำให้การดำเนินไปของโรคนี้ช้าลงได้ด้วยค่ะ
เห็นไหมคะเคล็ดลับความงามง่ายๆนะคะที่ทำให้เรียวขาของเราสวยงามได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีคำถามจะมาฝากคุณผู้ชมให้ตอบเข้ามาเพื่อที่จะรับถุงน่องที่ช่วยดูแลเรื่องเส้นเลือดขอดนะคะคำถามนะคะ
ค่ะ
เส้นเลือดขอดเกิดขึ้นมาจากอะไรคะ
มีสองคำตอบให้เลือกนะคะ
สาเหตุอ่า
มีสองคำตอบให้เลือกค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกินมาก
อ๋อ
สองยืนมากค่ะ
โอ้โห
คำตอบง่ายๆอย่างนี้นะคะ
ให้คำตอบซะขนาดนี้นะคะ
ถูกค่ะ
รีบตอบกันเข้ามานะคะ ท้ายรายการค่ะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ยังไงกลับมาพบรายการปนัดดากำลังสองได้ใหม่ในโอกาสหน้า แต่อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอาชีพที่อยากจะแนะนำเรื่องราวที่อยากจะรู้ สามารถ Facebook มาพูดคุยกับเราได้ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากปนัดดาบูติกและจากไมมเมดค่ะ
นิตยสารโคร
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
และ UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของปนัดดากำลังสองนั่นเองนะคะ และกลับมาจะเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะ
สามคน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังนับอยู่
ถุงน่องนะเนี่ยถุงน่องนะคะ